อาการว้าวุ่นที่คุณจะเก็บทรงไม่อยู่ เมื่อดู Dog Days สี่ขาว้าวุ่น จะมีสักกี่ครั้งที่หนังเรื่องหนึ่งทำให้คุณว้าวุ่นใจอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ Dog Days สี่ขาว้าวุ่น หนังสุดฮิตจากแดนกิมจิ จะทำให้คุณต้องเก็บทรงไว้ไม่อยู่
ฉันขอแนะนำครอบครัวของฉันให้รู้จัก
ตกหลุมรักกับเจ้าสี่ขาที่ชอบทำให้พวกเราว้าวุ่น เรื่องราวความผูกพันระหว่างพี่นุชและน้องหมา โดยมีจุดเชื่อมโยงผ่านน้องหมา 3 ตัวไม่ว่าจะเป็นแวนด้าหมาเฟรนช์บูลด็อกสุดติส
หวัดดีฉันแวนดา
พ่อใหญ่เบิ้ม น้องชิวาว่าหน้ามึน
ในที่สุดก็ได้เวลาฉันออกโรง ฉันชื่อพ่อใหญ่
และน้องสติง สาวน้อยโกลเด้นโลกสองใบ
ฉันชื่อสิงก็ฉันรักทั้งคู่เลยนี่นา
เฮ้ย
ทั้ง 3 ตัวจะสร้างความน่ารักให้โลกต้องจดจำว่าถึงจะเป็นน้องหมาแต่ความซ่ามีเกินร้อย ตาลุกวาวเพราะดาราใหญ่แน่นจอ ขนมาทั้งนักแสดงออสการ์ นักแสดงยอดนิยม และราชินีแห่งซีรีส์จะรวมตัวกันแน่นจอ พร้อมเสนอมิติการแสดงในแบบที่คุณไม่เคยได้เห็นจากหนังเรื่องไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นยุนยอจอง ผู้คว้ารางวัลออสการ์จากมินาริ มารับบทเป็นคุณป้าสถาปนิกชื่อดัง ที่ใจกำลังพังเพราะน้องหมาหายตัวไป ยูแฮจิน ในบทบาทเจ้าของตึกสุดห่าม ที่ใครๆก็ไม่ชอบหน้า และน้องหมากำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขา คิมซอฮยอง ในบทสัตวแพทย์สาวที่เปรียบเสมือนนางฟ้าของเหล่าน้องหมา ร่วมด้วยสามหนุ่มหล่อกระชากใจ ทังจุนซัง แดเนียลเฮนนี อีฮยอนอู สามหนุ่มสามสไตล์ ที่แม้คาแรคเตอร์จะแตกต่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความน่ารัก ที่จะทำให้นักดูหนังต้องใจละลาย ใจสั่นกับกระแสตอบรับแบบบวกบวกบวก Dog Days สี่ขาว้าวุ่น นับเป็นหนังที่ชาวเกาหลีตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแต่ประกาศสร้างจนถึงวันฉาย Dog Days ก็ทำรายได้อันดับหนึ่งของหนังที่เข้าฉายในสัปดาห์แรก ไม่เพียงแค่เป็นหนังที่ฮิตในหมู่นักดูหนัง แต่กระแสความยอดเยี่ยมยังครองใจนักดูหนังจากรีวิวที่เต็มไปด้วยกระแสบวก หลายสำนักจากแดนกิมจิที่ได้ดู ก็ชมเป็นเสียงเดียวกัน อบอุ่นกับความรักหลากรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างมนุษย์และน้องหมา ความรักแบบหนุ่มสาว ความรักแบบครอบครัว ความรักแบบเพื่อนมนุษย์ ทั้งหมดทั้งมวลถูกรวมไว้จนกลายเป็นหนึ่งในหนัง ที่จะช่วยฮีลใจ ช่วยให้ชื่นใจ และมั่นใจว่าทุกคนที่ดูแล้วจะต้องรักเรื่องนี้แน่นอน
ว้ายตกใจไอ้หมาน่าเกลียด
ว่าให้เราเคยส่องกระจกบ้างไหมเนี่ย
โอ้เจ็บอยู่
22 กุมภาพันธ์ ขอชวนคุณมาสัมผัส Dog Days สี่ขาว้าวุ่น ความประทับใจนี้ที่โรงภาพยนตร์เท่านั้น
มาดูกันเยอะๆนะงับ